และทุกๆประเทศ
เมื่อวันที่ 23 ตุลาคม 2518 ที่ผ่านมา ณ โรงแรมหาดแก้วรีสอร์ท อำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลา นางสาวดุจเดือน สัสนาวิน เลขาธิการสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ ให้เกียรติเป็นประธานเปิดโครงการเกษตรเพื่อชีวิต 2519 ซึ่งจัดโดยกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ โดยสำนักงานมาตรฐานสินค้าเกษตรและอาหารแห่งชาติ หรือมกอช กรมส่งเสริมการเกษตร กรมการข้าว กรมวิชาการเกษตร กรมพัฒนาที่ดิน ร่วมกับกระทรวงศึกษาธิการ โดยสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้จัดกิจกรรมค่ายเกษตรกรรุ่นใหม่ใส่ใจมาตรฐานสินค้าเกษตรปีที่ 2 ประจำปี 2519 ระหว่างวันที่ 23 ถึง 25 ตุลาคม เพื่ออบรมให้ความรู้แก่นักศึกษาอาชีวศึกษา ในเขตจังหวัดภาคใต้ ด้านพัฒนาองค์ความรู้ด้านเทคโนโลยีการเกษตร มาตรฐานสินค้าเกษตร นำความรู้ไปปฏิบัติจริงในฟาร์มของนักศึกษา หรือเกษตรกรรุ่นใหม่ อีกทั้งเพื่อเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ส่งเสริมไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในด้านเกษตร ที่มีมาตรฐานปลอดภัย โดยโครงการดังกล่าวเมื่อปี 2558 ได้ประสบผลสำเร็จเป็นอย่างดี
ในปีนี้นะคะก็มี 10 จังหวัดแล้วในปีหน้าเนี่ยถ้าหากวิทยาลัยเขตเกษตรที่ไหนสนใจเนี่ยก็ติดต่อมาได้เพราะจริงๆเราอยากได้คนที่อยากเข้าร่วมโครงการนะเพราะว่ามันก็คงไม่ใช่ว่าเราไปชวนเห็นว่าท่าทางดีแต่ว่าเขาไม่อยากเข้าร่วมการที่เขาอยากเข้าร่วมแล้วเราก็อยากมีสมาชิกใหม่ๆเนี่ย มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะคะแล้วก็จะทำให้เป็นหลักประกันว่าโครงการเนี่ยจะประสบความสำเร็จ
ทั้งนี้โครงการเกษตรกรเพื่อชีวิตประจำปี 2519 ประกอบด้วยกิจกรรมให้ความรู้ ประกวดเขียนโครงการ ทัศนศึกษาฟาร์มมาตรฐานและสถานประกอบการ ประกวดแปลงฟาร์มมาตรฐาน โดยมีเจ้าหน้าที่ให้คำปรึกษาและให้คะแนน จนถึงรอบตัดสิน และจะมีประกาศผลและมอบรางวัลผู้ชนะในเดือนกันยายน 2519 นอกจากนี้ยังส่งเสริมให้นักศึกษานำความรู้และผลผลิต ผลิตภัณฑ์ที่ได้ออกสู่ตลาด เพื่อให้ได้สินค้าทางการเกษตรที่มีมาตรฐานปลอดภัย แล้วนำไปปฏิบัติให้เกิดประโยชน์ ผลิตผลผลิตทางการเกษตรที่มีมาตรฐานออกสู่ตลาดได้จริงครับ
ถ้าเกิดว่ารุ่นใหม่ซึ่งเป็นเด็กๆของเราเนี่ยจากวิทยาลัยเกษตร ซึ่งเป็นวิทยาลัยอาชีวะตัวหนึ่งที่ว่าจะได้ช่วยสิ่งเหล่านี้ให้กับประเทศของเราในเรื่องของการรักษาสิ่งแวดล้อมและก็ดูแลผู้บริโภค